ครับเริ่มจากทางช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานายอำเภอบางเสาธงครับก็ให้เกียรติเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสให้กับคู่บ่าวสาว ครอบครัวนวลละอองกับทางครอบครัวสาตราภัยอย่างยิ่งใหญ่ครับท่ามกลางความสุขให้กับคู่บ่าวสาวรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานจำนวนมากครับ โดยที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม PK Sport ที่ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงนายประสงค์และนางขันทอง นวลละออง บิดามารดา นางสาวณัฐธิดา นวลละออง หรือว่าน้องนัทร่วมกับนายพิทูลและนางรวมกร สาตราภัย บิดา มารดา นายวรพงษ์สาตราภัยหรือว่าท็อป โดยทั้งสองครอบครัวก็ร่วมกันจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสให้กับบุตรชายแล้วก็บุตรสาวอย่างยิ่งใหญ่ครับ ภายในงานก็มีบรรดาเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหาย รวมถึงญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายคู่บ่าวสาวเดินทางมาร่วมในพิธีกันอย่างคับคั่ง โดยก่อนการจัดงานเลี้ยงพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงเช้าเวลา 7:09 น.ณ บริเวณสนามฟุตบอลหญ้าเทียม PK Sport ครอบครัวทั้งสองฝ่ายครับคู่บ่าวสาวก็ได้ร่วมกันจัดพิธีมงคลสมรส โดยได้นิมนต์พระสงฆ์9รูป มาสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาว และผู้ที่มาร่วมงาน ต่อจากนั้นเวลา 8:39 น.ก็จัดให้มีพิธีแห่ขันหมาก โดยทางครอบครัวสาตราภัยฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้แห่ขันหมากมาสู่ขอฝ่ายเจ้าสาว แล้วก็เวลา 10:09 น.บรรดาญาติผู้ใหญ่รวมถึงแขกผู้มีเกียรติของทั้งสองครอบครัว ก็จัดให้มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ให้กับคู่บ่าวสาวเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนในช่วงค่ำครับเวลา 18 นาฬิกาญาติของทั้งสองฝ่าย ได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานเข้าร่วมรับประทานอาหาร เพื่อเป็นเกียรติในการจัดพิธีฉลองมงคลสมรสให้กับคู่บ่าวสาว ซึ่งภายในงานก็มีนายชูชาติพิพัฒน์ศรัทธานายอำเภอบางเสาธง นางประนอมแซ่ลีอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธง รวมถึงข้าราชการ นักธุรกิจ เพื่อนสนิทมิตรสหายของทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวครับ ได้เดินทางมาเป็นเกียรติภายในงานกันอย่างคับคั่งเช่นเดียวกันครับ